สวัสดีครับ วันนี้จะมายกเคสตัวอย่างของเพื่อนๆที่เทรดกับโบรก FBS แล้วถอนเงินไม่ได้นะครับ ดูซิว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าโบรกเกอร์ FBS เนี่ยอยู่กับคนไทยมานานกว่า สิบหก ปีแล้ว แล้วการฝากการถอนของเขาถือว่าเชื่อถือนะครับสำหรับผมที่อยู่กับการเทรดโบรกนี้มาเกิน แปด ปีนะครับ แน่นอนในระหว่างที่เทรดมาเนี่ยและเพื่อนๆ และตัวผมเองก็เคยเจอปัญหาว่าฝากหรือถอนเงินไม่ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะมันจะมีต้นเหตุนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นได้นะครับ ซึ่งหลักๆเลยการฝากหรือถอนเงินไม่ได้ในโบรกเกอร์ FBS เนี่ยมักจะเป็นการใส่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือผิดเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเราที่เป็นเทรดเดอร์นะเราฝากเงินเข้ามาเทรด ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการฝากการถอน ถ้าเกิดมันฝากไม่ได้หรือถอนไม่ได้นะครับ แน่นอนสิ่งที่เราไม่อยากเจอก็คือความวิตกกังวลนะครับ ว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในโบรกเกอร์ FBS นะครับ ก็จะมีช่องทางการแชทแบบนี้นะครับ บนหน้าเว็บไซต์ในมือถือก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับให้เรานะครับใส่ชื่อแล้วก็อีเมลก็เริ่มแชทกับเขาได้เลย พร้อมแนบรูปหลักฐานไปให้เขาประกอบการพิจารณาได้เลย support เป็นภาษาไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันเลย อธิบายให้เขาเข้าใจนะครับ เขาก็จะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้นะ ทีนี้มาพูดถึงเคสเคสนี้นะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ fight ปัญหาได้เร็วนะครับ แต่มันจะมีบางกรณีที่ ตัวเราเองที่เป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาเทรด บางคนใหม่กับการเทรด Forex บางคนใหม่กับการเข้ามาเทรดกับโบรกเกอร์ FBS เวลาที่มีปัญหาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นแก้ปัญหายังไงนะครับ เราวิตกกังวลไว้ก่อน ก่อนอื่นนะครับ การเข้ามาทำธุรกรรมฝากเงินหรือถอนเงินกับโบรกเกอร์ FBS เนี่ย เมื่อถูกปฏิเสธ โบรกเกอร์เขาจะแจ้งเหตุผลเสมอในประวัติการทำธุรกรรมนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ว่าทำไมจึงถูกปฏิเสธอ่ะยกตัวอย่างเคสนี้นะครับ เคสนี้เนี่ยเพื่อนเราถูกปฏิเสธในการถอนเงินนะครับ ซึ่งก็ทักมาทางไลน์นะครับ อันเนี้ยเนื่องจากเพื่อนเราคนเนี้ยนะครับ เพื่อนๆเราคนเนี้ยซึ่งเป็นลูกค้าของโบรกเกอร์ FBS เนี่ยได้ทำการยื่นถอนเงินจากโบรกเกอร์แล้วถูกปฏิเสธ อันเนื่องจากบัญชีธนาคารที่เขาต้องการจะถอนนั้นไม่ตรงกับบัญชีธนาคารที่ใช้ในการฝากเงินเข้ามา ซึ่งแน่นอนแบบนี้โบรกเกอร์ FBS ไม่ให้ถอนนะครับ จะอนุญาตให้ถอนกับบัญชีที่ใช้ในการฝากเข้ามานะครับ เราใช้บัญชีหมายเลขอะไรฝากเข้ามาโบรกเกอร์ FBS จะให้ถอนกลับไปยังบัญชีธนาคารเดิมของเราเท่านั้น แต่กรณีนี้แปลกไปกว่านั้นนะครับในขั้นตอนการถอนนะครับ เมื่อถูกปฏิเสธนะครับ เมื่อเพื่อนเราถูกปฏิเสธในลักษณะแบบนี้นะครับ ดูตัวอย่างภาพนะครับเขาถูกปฏิเสธแบบนี้นะถูกปฏิเสธเขาจะให้ถอนกลับไปยังบัญชีหมายเลขนี้บัญชีธนาคารหมายเลขนี้นะครับซึ่งลูกค้าคนนี้หลังจากนี้ผมจะขอใช้คำว่าลูกค้าแล้วกันนะครับลูกค้าคนนี้เนี่ยไม่มีบัญชีธนาคารหมายเลขนี้แปลกไหมครับอันเนี้ยแปลก นะครับแต่หมายเลขบัญชีธนาคารนี้มาได้อย่างไรแล้วลูกค้าคนนี้จะทำอย่างไรเพื่อถอนเงินออกมาให้ได้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับหลังจากที่เขาคุยกับโบรกเกอร์นะครับหลังจากที่เขาคุยกับโบรกเกอร์ตามแชทที่ผมแนะนำนั่นแหละนะครับทำไมฉันถึงถอนเงินไม่ได้ทั้งทั้งที่ฉันเติมเงินเข้าบัญชีเดียวกันแล้วอ่ะเขาก็จะบอกว่ากรุณาส่งคำขอถอนเงินไปที่ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็นหมายเลขบัญชีที่บันทึกไว้ในระบบของ FBS ว่าฝากเงินเข้ามาด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารนี้เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าจะต้องถอนไปหมายเลขบัญชีธนาคารนี้เท่านั้นนะครับจึงจะให้ถอนได้พร้อมทั้งแนบรายละเอียดการถอนเงินในกรณีที่เราฝากเงินมาหลายช่องทางหรือหลายบัญชีธนาคารอันนี้ไม่สำคัญนะครับมาดูต่อนะครับเมื่อแบบนี้ลูกค้าคนนี้ก็เกิดอาการไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็บัญชีธนาคารนี้ที่บอกให้ถอนไปอ่ะนะครับเนี่ยบัญชีธนาคารนี้ที่บอกให้ถอนไปอ่ะมันไม่มีอยู่จริงนะเขาไม่มีอยู่จริงหมายถึงบัญชีธนาคารเนี้ยมันไม่มีอยู่เห็นไหมครับโอเคทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ทักแชทมาที่ผมเนาะขอความเห็นนะครับผมก็โทรไปถามรายละเอียดเบื้องต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ส่งข้อมูลหลักฐานมาแบบนี้นะครับทีนี้เขาก็บอกว่าเขาฝากเงินน่ะสองบัญชีธนาคารเข้าไปนะครับฝากเงินด้วยสองบัญชีธนาคารเข้าไปอ่ะเว้นไว้ก่อนนะครับเว้นไว้ก่อนอ่ะเขาพยายามจะอธิบายนะครับอืมแต่สิ่งที่ผมไปจับจุดได้ก็คือสรุปแบบนี้ครับอ่ะอันนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับสิ่งที่ผมจับจุดได้นะครับสำหรับลูกค้าคนนี้นะครับเพื่อนๆที่เทรดกับโบรกเกอร์ FBS คนนี้นะครับก็คือเขานะครับฝากเงินด้วยบัญชีธนาคารหมายเลขนี้นะครับหก หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับหมายเลขบัญชีธนาคารนี้แล้วโบรกเกอร์ต้องการให้เขาถอนเข้าไปในบัญชีธนาคาร หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เห็นไหมครับสองตัวเลขนี้มันต่างกันนะมันต่างกันซึ่งแน่นอนเขาถอนกลับไปไม่ได้นะเขาถอนกลับไปไม่ได้แน่ๆเพราะบัญชีธนาคารนี้ของเขามันไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงประสานงานไปยังโบรกเกอร์ FBS แบบนี้นะครับตามข้อมูลนี้นะครับก็พยายามเรียบเรียงให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าใจนะครับก็คือลูกค้าฝากเงินด้วยบัญชีธนาคารสองธนาคารสองหมายเลขนะแต่ชื่อลูกค้าเองในครั้งแรกฝากด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารนี้นะครับหก สาม หนึ่ง หก หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ครั้งที่สองใช้อีกหมายเลขบัญชีธนาคารหนึ่งที่ต่างออกไปนะครับเมื่อทำการถอนเงินระบบให้ถอนไปยังบัญชีธนาคารแรกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ปกติตรงที่ในระบบของ FBS ระบุบัญชีธนาคารเป็น หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เห็นไหมมันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกันสองตัวเลขนี้ไม่ตรงกันนะครับซึ่งตรงนี้จะไม่ตรงกับบัญชีธนาคารของลูกค้าที่มีอยู่และใช้ในการฝากเข้ามาและลูกค้ามีสลิปในการฝากที่ตรงกับธนาคารเป็นหลักฐานชัดเจนตามจำนวนยอดที่ฝากมานะครับระบบจะให้ลูกค้าถอนเงินไปยังบัญชีธนาคารที่ไม่มีอยู่จริงซึ่งเป็นเหตุให้ลูกค้าไม่สามารถถอนเงินได้ซึ่งนี่แหละหมายเลขนี้แหละระบบของ FBS จะให้ถอนไปยังบัญชีธนาคารนี้ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงโอเคเจ้าหน้าที่รับเรื่องเข้าใจ นะครับก็ประสานงานนะครับอ่าผมก็ติดต่อไปยังโบรกเกอร์ FBS ผ่านหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์เนี่ยว่าเกิดปัญหานี้กับลูกค้าคนนี้หมายเลขบัญชีเทรดนี้อีเมลนี้นะครับด้วยประการนี้นะครับโดยแนบหลักฐานใบสลิปและก็สมุดบัญชีธนาคารของลูกค้าคนนี้ไปให้ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าได้ส่งมาที่แชทไลน์ผมนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือเอาละมาถึงตรงนี้เมื่อโบรกเกอร์ได้คุยได้ทำความเข้าใจผ่านการแชทนะครับโบรกเกอร์ก็ส่งเรื่องเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องก็ส่งเรื่องไปยังฝ่ายการเงินของโบรกเกอร์ FBS แจ้งกลับมาว่าประมาณสักสามชั่วโมงนะครับให้ลองทำการถอนใหม่นะครับก็คือเขาก็รับเรื่องแก้ไขให้ยื่นไปทางฝ่ายผู้ดูแลโดยตรงนะครับในวันนั้นน่ะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งลูกค้าก็ลองถอนใหม่นะครับหลังจากยื่นเรื่องลูกค้าก็ลองถอนใหม่ก็ปรากฏว่าก็ยังถูกปฏิเสธอยู่ผมก็บอกไปว่ามันอยู่ในระยะรอคอย สองถึงสาม ชั่วโมงเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นก็แนะนำก็อีกวันรุ่งขึ้นก็ค่อยลองถอนใหม่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อีกก็ให้ติดต่อกลับมานะครับถามว่าทำไมผมจะต้องเป็นคนติดต่อให้คือแบบคือแบบนี้ครับลูกค้าคนนี้เนี่ยก็เข้ามาเทรด Forex เป็นครั้งแรกนะครับและก็เลือกที่โบรกเกอร์ FBS ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้ขั้นตอนวิธีการนะครับพอพอถูกปฏิเสธเนี่ยก็ไม่รู้จะอธิบายกับโบรกเกอร์อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรก็ไปค้นหาวิธีการถอนเงินกับโบรกเกอร์ FBS นี่แหละก็พอดีมาเจอ YouTube ของผมนะก็ได้ช่องทางการติดต่อมาขอให้ผมช่วยอีกทางหนึ่งนะครับผมก็แบบเนี้ยเคสแบบเนี้ยผมปล่อยผ่านไม่ได้นะครับเพราะว่าผมถือว่าต้องช่วยนะครับคือผมไม่สามารถที่จะไปจัดการอะไรกับโบรกเกอร์ได้เพียงแต่ผมดูข้อมูลแล้วเนี่ยโบรกเกอร์เนี้ยเป็นโบรกเกอร์ที่ถ้าเข้าใจจริงๆอ่ะทำอย่างถูกต้องเขาให้ฝากให้ถอนได้ตามปกติเลยเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ช่วยหลายเคสนะครับก็ดูหลายเคสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือไม่รู้ตัวเองทำผิดอะไรไม่รู้จะติดต่อโบรกอย่างไรไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเงินก็อยากถอนเงินก็อยากได้นะครับเสียความรู้สึกคนนี่อยู่ในภาวะอารมณ์คุกรุ่นบางทีมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะก็หาคนช่วยนะครับ เนื่องจากผมก็เจอเคสแบบนี้หลายเคสที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นฟังจากที่เล่าๆมาเนี่ยเราก็พอจับจุดได้ว่ามันก็ไม่พ้นการกรอกข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับมันก็ไม่พ้นการกรอกข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นเหตุให้เขาปฏิเสธการทำธุรกรรมในครั้งนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องช่วยเรียบเรียงให้เท่านั้นเองนะครับส่วนถ้าโบรกคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือผมไม่สามารถที่จะการันตีโบรกได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาดีกว่าเนาะโบรกเกอร์เนี้ยถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเรารู้ว่าเราทำผิดอะไรแก้ไขให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับถ้าอะไรมันผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องเขาก็ให้ถอนได้ตามปกตินั่นแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่ผ่านมาก็แก้ได้ทุกเคสเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เหมือนกันพอวันรุ่งเช้านะครับเขาก็ยังไม่ได้ติดต่อผมมานะผมก็เลยติดต่อไปว่าถอนเงินได้หรือยังเขาก็ลองถอนนะครับก็ปรากฏว่าถอนได้เงินก็เข้าไม่กี่นาทีนะครับหลังจากที่ผมทักไปแล้วเขาก็เริ่มถอนเห็นไหมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเขาก็ทักผมมาว่าเงินถอนได้แล้วนะครับอืมก็มีแค่นี้มีแค่นี้ถามว่าข้อมูลเนี่ยมันผิดได้อย่างไร มันเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ อ่ะ ในการที่เราจะฝากเงินนะครับ เราฝากเงินเนาะ เราเลือกไทย คิว อาร์ นะครับ เลือกธนาคารชื่อธนาคารนี่แหละขั้นตอนนี้แหละมันผิดนะครับเพราะว่าหมายเลขธนาคารหมายเลขบัญชีธนาคารอ่ะใครเป็นคนกรอกครับตัวลูกค้าจะต้องเป็นคนกรอกนี่แหละตรงนี้แหละที่ทำให้ในระบบมันจำตามที่เรากรอกนะครับเรากรอกผิด ระบบก็จะจำหมายเลขนี้ไว้ครับแล้วเวลาถอนเนี่ยเขาก็จะเทียบเคียงหมายเลขที่เราใช้ในการฝากมาด้วยวิธีนี้ครับอันนี้สิ่งสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือการฝากเงินของโบรกเกอร์ FBS เนี่ยใส่หมายเลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องในระบบด้วยในขั้นตอนการฝากเข้ามาสำคัญนะครับตรงเนี้ยเราเป็นคนกรอกเองนะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าเราพลาดแล้วใส่ข้อมูลพลาดแล้วโบรกเกอร์เขาก็ให้ช่องทางการแชท มาให้นะครับใส่ชื่อใส่อีเมลแล้วเริ่มแชทกับเขาได้เลยว่ามันเจอปัญหาอะไรอธิบายให้เขาเข้าใจใจเย็นๆครับเราไม่ต้องไปตระหนกคือบอกเขาให้เข้าใจนะครับเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้เราผมยังไม่เคยเจอว่าคนที่ใส่ข้อมูลผิดแล้วจะถอนเงินไม่ได้มันแก้ได้ครับอย่างเช่นวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนบัญชีธนาคารบัญชีธนาคารเดิมไม่ใช้แล้วเราจะถอนไปยังบัญชีธนาคารใหม่ได้ไหมก็ได้มันก็มีวิธีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะถอนไปยังบัญชี บุคคลอื่นได้นะครับถ้าเป็นบุคคลอื่นนี่ไม่ได้แต่ทางที่ดีนะครับใช้บัญชีธนาคารเดียวนั่นแหละนะครับมันจะได้ฝากง่ายถอนง่ายการเปลี่ยนข้อมูลใดๆสามารถทำได้ยื่นเรื่องผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับเดี๋ยวเขาประสานงานขอหลักฐานเพิ่มเติมจากเราและเราก็ใช้บัญชีธนาคารใหม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น โบรกเกอร์ FBS ถ้าเรากรอกข้อมูลการทำธุรกรรมถูกต้องการฝากการถอนเร็วมากนะครับเร็วชนิดที่ว่าเป็นนับกันเป็นวินาทีเป็นนาทีเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพบปัญหาใดๆก็ตามช่องทางการแชทของเขามีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแชทคุยกับเขาได้เลยกรอกชื่อไม่ใช่ไม่ใช้ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้อีเมล นะก็เข้าไปนะครับเริ่มแชทกับเขาได้เลยรองรับเป็นภาษาไทยก็หวังว่าเพื่อนๆจะเทรด Forex อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาอะไรแชทแล้วคุยกับโบรกเกอร์ไม่รู้จะเรียบเรียงอย่างไรหรือว่าเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Forex นะครับถ้าผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชี้แนะหรือว่าทำให้เพื่อนๆนั้นแก้ปัญหานั้นได้ก็ยินดีครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่บนวิดีโอนี้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ นะครับ link เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ อยู่ภายใต้วิดีโอนี้นะครับรวมถึง link สำหรับเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS ก็อยู่ภายใต้วิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเทรดกับโบรกเกอร์ FBS ต้องขอพูดย้ำนะครับผมมาอธิบายหรือช่วยเหลือเพื่อนๆเนี่ยหรือแนะนำเพื่อนๆในกรณีเพื่อนๆที่มีปัญหาเนี่ยคืออย่างแรกอยากให้เพื่อนๆติดต่อกับโบรกเกอร์ผ่านช่องทางการแชทก่อนเลยเจอปัญหาว่าคุยแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้จะอธิบายอย่างไรจริงๆเนี่ยทักแชทได้นะครับทักแชทผมได้นะครับยินดีครับแล้วก็ผมไม่ได้พูดการันตีโบรกเกอร์นะครับแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เป็นการการันตีให้โบรกเกอร์แต่อย่างใดแต่เพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เจอนะครับนะครับมีเพื่อนๆทักมาซึ่งเคสแต่ละเคสที่เพื่อนๆเจอเนี่ยผมมองได้ว่ามีไม่กี่เคสในแต่ละเดือนซึ่งแต่ละเคสส่วนใหญ่นี้ก็สามารถแก้ไขได้โดยผ่านหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ได้โดยตรงแล้วก็มีน้อยมากที่จะเป็นเคสที่แบบแบบเนี้ยที่มาขอความช่วยเหลือจากผมอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะครับโบรกเกอร์ FBS ที่ผ่านมาฝากถอนได้ปกตินะครับแล้วก็รวดเร็วด้วยถ้าเรากรอกข้อมูลถูกต้องหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ